ละพอแต่เปิดผ้ากัง เห็นแฟนนั่ง
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันกับช่อง แดนเซอร์ลำเพลิน Official มื้อนี้ซ้อมเต้นมื้อแรกพี่น้อง กำลังพากันกินข้าวอยู่ครับ
ที่ข่อยหัวน่ะบ่สู
ได้หยังกินเนาะจ้า
ต้มดูหมูจ้า
ต้มยำออกขาแตกหมูค่ะ
ขาแตกหมู
จ้าเปรี้ยว
เป็นยังไงเหรอขาแตกขอดูขาแตกหน่อย
นี่แม่ฮะ เดี๋ยวละตอนนึง
โอ้ยแม่โอ้ย
ตีโอกูฟ้าวน้ำ
ขอให้เป็นสั้นอยู่
นี่แม่จ้าขาแตก ขาแตกบ่ตาย
ขาแตกหมู
จ้าขาแตก
หรือว่ากีบหมูเหรอ
ใช่ค่ะ ขาแตกกินโมจุ่มกันอยู่ในคางในช่วย แม่นุ้ยเพิ่นก็ทำแซ่บอยู่
เออเอาอยู่มานี่
แม่นุ้ยเหรอทำ
ผู้ใดทำเนี่ย แม่นุ้ยคือแม่ปอ
กล้องเราเนียนอยู่ค่ะ
มาจับอันเดนเซอร์
แล้วมันมิดนะ
จำไม่ได้ดอกนี่ขึ้นเบอร์ละ
ค่ะแสดงว่าเราอารมณ์ดีอยู่เราพันดีบีนมานี่ <laughs> พูดครูปอแล้วอยู่ผมแล้วต่อเครื่องเสียงอยู่
มันเป็นปิ้งแห้งนะเจ๊
บอปีมันสีหอมไหม
ปิ้งห่อนๆเลย
อันนี้ก็ได้แนวกินคือกันครับพี่น้อง มีเพิ่มเติมคือ เปรี้ยวปลาหรือสมปลานั่นเอง กับ ปลาป่อง อร่อยไหมคะแม่
อร่อยมาก
อันนี้ยังมาบ่ครบด้วยพี่น้องนี่ยังขาดอีกอยู่ประมาณ จะ4-5 คนนี่แหละ และสำหรับซ้อมเต้นไลฟ์สดวันที่1วันที่2อยู่กันแบบนี้แหละพี่น้อง กินข้าวน้ำกันร่วมกัน อบอุ่นแต่ว่าอากาศเมื่อนี้ค่อนข้างจะ หนาวนิดๆ หนาวนิดหน่อย เนี่ยค่ะบรรยากาศ เวที แต่คนถามหาครูปอแล้วกำลังต่อเครื่องเสียงอยู่พี่น้อง น้องต่อเครื่องเสียงอยู่ มองในกระมองซ่อมอาจารย์นักดนตรี อันนี้ก็เวทีของเรานะฮะ มีลูกคุณพ่อสงกรานต์ บ่มีหยังดอกพี่น้องก็นี่แหละ มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งว่าการอยู่การกินของ น้องๆแดนเซอร์อยู่กันจั่งใดเฮ็ดอิหยังแหน่แต่ละมื้อ ตอนนี้เราก็ท่ากินข้าวแล้วก็ ท่าขึ้นเวทีท่าคุณครูมาเนาะพี่น้องมาซ้อมเต้น ท่าครูมาอยู่ หาพี่น้องส่ำนี้ล่ะ นี่ค่ะนี่คือชุดกินข้าวนะคะ
ข้าวค่ะ
ขอเบิ่งสีตานะจ้า เหลื่อมกว่ายายแดอีก ได้ยังกินอ่ะ
ผัดกะเพราหมูกรอบ พี่โบซื้อมาฝากวัดกลางเวน
น่ะ พี่โบอีกแล้ว วันนี้พี่โบไปตีวอลเลย์บอลด้วยแหละ พี่โบเล่นเลิศมาก
โบอัดดัง
ไม่พี่โบเป็นมือเซตบอลนิ่งมาก
พี่โบทำนี่แรงมากเลยอ่ะ
เนาะพี่โบเล่นเราแรงมากเลยเนาะ
ทำนี่แรงมากนี่เจ็บระบมไปหมดละ
ตายไหมหนู
<laughs> มื่อเนียนก็ว่าไปเป็นกำลังใจให้พี่โบนะเนาะสู่
ไม่เรียก โอ้ดูซักเสื้อผ้าสิ
เสื้อผ้าก็บักใหญ่บักกองโตงเนาะ1,000อ่ะคุ้มไหมนั่น คุ้มไหมพี่โยก1,000น่ะเสื้อผ้าปุ๊กลุกซักให้น่ะ เพราะไม่มีเสียงตอบรับ
สิบอกคืออันซักผ้าจับน้ำงานวัดอยู่บ่เฮ้ย
เอ้ยยาย
<laughs>
แม่นบ่
ปอบอย่า ว่าไม่หลักต้องเมียนห้องอีกเอาเจ้าขึ้นมั่งถ้าเกาบกล้าเปิดไว้ยังสี่เอามือนี่กล้าเปิด
เออ เมื่อนี่เปิดห้องไว้เพราะว่าพี่น้องเบิ่งในเพิ่นเปิดห้องไว้ เพราะว่าเพิ่นเมียนห้องได้มื้อนี่ จ้างเขาเจ้าเมียนห้อง ไปออกแมวล่าบ่มื้อนี้
ติด